สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก เสาร์อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดนะคะ ทำสวนแล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เวลา สิบห้าจุดสี่เก้า เพิ่งจะมาถึงค่ะ ทะเล <laughs> ได้ยินเสียงคนไหมคะ คนเป็นล้าน คนเยอะมาก เดี๋ยวมีภาพน่ารักน่ารักไปดูกันนะคะว่าเป็นความสนุกสนานภาพน่ารักของอะไรจ้ะ ไปเลยจ้า พบกันในคลิปสั้นๆ อย่าลืมนะคะ หนึ่งดวงใจทักทายใต้คลิป กดกระดิ่งด้านบน subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs> น้องหมา <laughs> สองตัวค่ะ มาอีกตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่ง <laughs> สนุกมากเลยจ้ะ